วันนี้นะคะอลิก็จะมาทำไอติมมะม่วงกันนะคะ นี่มะม่วงที่เราเก็บมาเนาะเดี๋ยวเรานะคะก็จะเอาไปทำไอติมนั่นเองนะคะ
ปอกมะม่วงนะครับ คือมีดต้องคมนะครับผมนี่ครับ แล้วก็ปอกเข้าเนื้อนิดนึงนะ
มาชิมมะม่วงกันนะ
มะม่วงไอติม
มะม่วงมะม่วง
โอ้โหดูใกล้ๆนะ
กดติดตามช่องพี่อลิซกับน้องวินด้วยค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะพวกเรานะคะก็เก็บมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูกันนะคะว่าเวลาเก็บมะม่วงนะคะ เราก็จะได้นะคะกี่
นานแล้วนะ เพราะว่ามันน่าจะสุกผลนะ เดี๋ยวให้อลิซกับทาวินเป็นคนนับนะครับ ว่ามะม่วง อาร์ ทู อย่างเดียวเนี่ย ลูกใหญ่ๆกลมๆสวยๆอย่างเงี้ยจะมีกี่ลูกนะรอบเก็บตกนะ ดูแม่ครับ ดูแม่ดูครับ ดูเราดูการสอยนะครับต้องต้องใช้ตะกร้า สูงมากนะนี่เดี๋ยวเราต้องต่อบันไดขึ้นไปครับ ตอนนี้เล่นนับคร่าวๆก่อนได้กี่ลูกครับรอบเก็บตกนี้
โอเคค่ะ เดี๋ยวอลิซจะนับกันนะคะหนึ่งสองสามนะคะสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้โหสิบสองแล้วนะครับ
สอง
นี่แค่สิบสองนี่แค่ขี้ๆนะครับผม นี่เราเก็บแค่สองต้นนะครับผม
สองต้นก็เยอะแล้วครับ
นี่ดูครับเยอะไม่เยอะครับดูเพื่อนๆดูครับ เราจะมะม่วงแก้วลืมรังนะครับ แล้วก็มะม่วง อาร์ ทู นะครับผมไปแจกกับ
แม่
เพื่อนๆกันนะครับผม
แล้วใครตัด
เดี๋ยววันนี้เราจะไปแจกกันนะครับอลิสก็พร้อมที่จะไปแจกแล้วนะครับผม ดูกันใกล้ๆนะครับเพื่อนครับ สองต้นนะครับผมนี่เราไปแจกแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะสองรอบแล้วครับนี่รอบที่สามนะรอบที่สามนี่เราจะแจกเยอะครับอีกนะ
ตอนนู้นเราไปแจกรอบหนึ่งสองรอบ
ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะอลิก็จะมาทำไอติมมะม่วงกันนะคะ นี่มะม่วงที่เราเก็บมาเนาะเดี๋ยวเรานะคะก็จะเอาไปทำไอติมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะไปดูแม่เชฟของอลินะคะ ไปกันเลย
อ่าครับขั้นตอนแรกนะครับผม
สีเรนโบว์นะครับ
งัดเข้าไปปุ๊บ
นี่ครับ เอาไม้ทิ่มนะครับ
ไม้ติมแทงเข้าไป
แทงเข้าไปนะครับอันนี้วางผ้านะครับแล้วก็แทงเข้าไปนะครับไม่ต้องให้ทะลุอีกด้านหนึ่งนะ นี่ ทำแบบแม่นี่ก็จะสวยงามนิดนึงนะ
น่ากินไหม นี่เวลาเวลามันแข็งมาก็จับนี้กินเลยเป็นไอติมเนาะ
ใช่
แล้วก็มัดยางไว้นะครับผมอืม
เข้าท่าดีไหม
เดี๋ยวเราดูครับว่ารสชาติจะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวลิซจะมาชิมให้พรุ่งนี้นะครับ
อุ้ยระวังระวังมันจะ
แช่เย็นใช่ค่ะ
ครับเพื่อนๆครับ
รสชาติอลิซว่าอลิซยังไม่เคยกินเลยนะคะไอติม
ครับ
นี่แหละมะม่วงสดลูก
มะม่วงเนี่ย
ใช่มะม่วงสดๆเลยนะครับผม
ใช่ นี่ อันนี้นะคะเป็นมะม่วงที่สดๆนะทุกคนว่าอลิซซื้อไม่ได้ซื้อนะคะเก็บมาจากบ้านสดๆเลยนะคะอันนี้นะคะเอาไปแจกนะเนี่ย
ครับ อ่ะ เดี๋ยวแม่จะทำอีกรอบนึงครับอันนี้เอาสีอะไรดีอ่ะ อันนี้สี
สี
ออกสีน้ำเงินครับน้ำเงินเข้มนะ
อะไร อืม
นี่สีนะครับ ทำการห่อนะครับ
แม่เอากินอะไรก็ได้แม่
ครับ
ตามใจ
อ่าเดี๋ยวนี้จะแช่เย็นช่องฟิตให้เพื่อนดูนะครับผม
แช่ช่องเย็นค่ะ
นี่
เอาช่องฟิตนะครับอ่าเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราจะแช่ให้ดูก่อนนะครับส่งให้ครับ เดี๋ยวเจ๊ก็เวลาแช่ครับอันนี้แช่ช่องฟิตนะครับผมนี่ อ่านี่จะแช่เพื่อนๆดูนะครับผมอ่าน้องส่งมา ทาวินส่งมาครับ นี่ เดี๋ยวเราแช่เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทานให้เพื่อนๆดูใช่ป่ะลิศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ
มากันนะ
มะม่วงไอติม
มะม่วงมะม่วง
โอ้โหดูใกล้ๆนะ กัดแล้วเป็นไงบ้างลูก
เย็น
เย็นฟันอือหือ
อร่อยมากอะค่ะ
รสชาติเป็นไงลิศบอกรสชาติเพื่อนๆหน่อยครับรู้สึกเป็นไงครับ
หวาน
หวานแล้วเป็นไงเย็นยังไงมาก
เย็นฟัน
เย็นฟันใช่ไหมแล้วเนื้อเป็นไงครับกรึบๆเหมือนไอติมที่เรากินใช่
อร่อยมากเลยค่ะ
เนาะ
เปรียบเทียบดิเปรียบเทียบอันไหนอร่อย
เปรียบเทียบกับไอติมที่เราซื้อทั่วไปเป็นไง
ไม่อร่อย
อันนี้อร่อยเพราะว่ามันเป็นไอติมสดใช่ไหมที่เราทำเมื่อวานใช่ไหม อ่าลิศทานอีกคำหนึ่งให้เพื่อนๆดูหน่อยครับผม วิธีทำง่ายนะครับเดี๋ยวลองไปทำกันดูนะครับผมตามตามอลิซได้นะแล้วมีประโยชน์และคุณค่าทางอาหารสูงด้วยนะครับใช่ไหมครับลูก
ใช่ค่ะแถมคลี่ง่ายด้วยค่ะ
โอ้ ขี้ง่ายด้วยนะครับผมโอเคครับแล้วก็ประหยัดด้วยใช่ไหมครับไม่ต้องไปซื้อทานนะ
ได้ค่ะ
มะม่วง อาร์ ทู นะครับก็คือมะม่วงแอปเปิลแล้วนี่เองครับเอามะม่วงแอปเปิลไหมหรือว่ามะม่วงธรรมดาดีครับ
เอาม่วงธรรมดา
เอาธรรมดาก่อนนะครับอ่า
ธรรมดา มะม่วงแอปเปิ้ลนี่มันเยอะเกินเรากินไม่ไหวครับ
อ๋อ เอากินไม่ไหวนะครับผมอ่าเดี๋ยวทาวินจะทานมะม่วงธรรมดาของทาวินอยู่นะครับที่มาวินทำเมื่อวานนะ ให้เพื่อนดูนะครับผม เดี๋ยวจะแกะยางก่อนครับเวลาแกะครับ แกะออกมาเลยครับผมได้ไหม ทาวินทำได้นะครับผมทาวินเป็นซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้วครับผม ทาวินเขาแรงเยอะนะครับเพื่อน อ่ะดึงออกมาครับเอาแล้วครับ แกะออกมาเลยครับลูก
มากินกัน
เดี๋ยวทาวินจะมาชิมให้เพื่อนๆดูนะ มันจะติดถุงนิดนึงนะครับ
แข็ง
อืมมันจะแข็งนะครับอ่ะ
ไปแล้ว
นี่ครับผม
ตาเราชิม
อ่าให้ทาวินชานให้ป้าดูก่อนครับแล้วทาวินบอกเพื่อนๆเป็นยังไงครับ
ไม่เหมือนไอติมครับ
เป็นไอติมนะครับผม
กันดู
อืม อร่อยหวานเจี๊ยบเลยนะ เป็นไอติมอร่อยนะครับผม ทาวินกินไปเต้นไปครับผมเพื่อนดูครับนี่กินครับนะครับนี่ครับ อือหืออือหือ อร่อยไหมครับสรุปแล้ว อร่อยนะครับเพื่อนๆเอาไปทำกันดูนะครับผมแง่ เงียบ